สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ตรงกับวัน อังคารที่ 27 มกราคม 2569 อัปเดต ดอกทานตะวันบานแล้วนะครับ ที่ บ้านครูหมานฟาร์ม เริ่มบานแล้วโอ้โห ดอกใหญ่มากนะครับ สวยงามนะครับ ข้าวโพดก็ กำลัง สูงมากนะครับ สวยงามนะครับ โพดออกหมอยแล้ว นี่ ครับก็จะ ขอยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมี ความสุขกาย สบายใจ ร่ำรวยร่ำรวยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ